ครับ โอ้มาอีกแล้วครับตัวใหญ่ครับ โอ้เฮ้ยหลุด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  หลุดครับหลุด ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง ชายเล็ก Fishing Channel นะครับ ก็ ออกหมายตกปลาครับนะนะวันนี้ ก็เดี๋ยวดูสภาพหมายนะครับ นี่นะครับ ก็หมายที่ก่อนหน้านี้เรามางมหอยกันนั่นเลยครับ เป็นบ่อทรายเก่านะครับ นี่ครับ ครับรถรถเข้าหมายเรา ไปนะนะเดี๋ยวขออนุญาต ขนอุปกรณ์ลงไปด้านล่างก่อนนะครับ
มานะ สวัสดีครับ
ครับ
มันมาครับวันนี้มันมัน
ครับมากับคำใส Channel นะครับนะนะ
เนี่ย
มีตัวแน่นอนวันนี้ไม่ผิดหวัง <laughs> ไป ครับนะนะ ครับผม นี่ก็ อยู่ระหว่างการเตรียมอุปกรณ์นะครับ โอเคครับนะนะ โอเคนะครับ ตั้งแคมป์ตั้งอะไรเสร็จกันเรียบร้อยแล้วครับ แดดแรงมาก ก็ ส่งเหยื่อชุดแรกลงนะครับนี่ หกคันก่อนนะครับ ชุดเล็กลงไปดูก่อน ก็เดี๋ยวไม่พอนี่อีก มีสิบฟุตมาอีกสิบหลัง นี่ก็คือแคมป์ของเรา ไม่ได้มาค้างคืนนะครับนี่ <laughs> บางท่านเห็นบอกนึกว่ามาค้างคืน ไป เดี๋ยว เก็บของให้เข้าที่เข้าทางก่อนครับ แล้วมาลุ้นด้วยกัน มาครับกินข้าวด้วยกัน ก็ได้ปลามากินแล้วครับนะนะ
อืม
ได้มาสามแต้มครับนี่
สามนมปลาหกนม
ใสสวยเลยครับนี่ทำกินเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ได้มาสามแต้มแล้วนะครับ ก็ได้กินข้าวเช้าพอดีครับ นี่ครับ กับข้าววันนี้ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะ กินเพื่ออยู่ครับไม่ได้อยู่เพื่อกิน ไปกินข้าวด้วยกันครับ อือ
มาไปมามาโดด
<laughs> ก็ ไปดูนาข้างๆ เกี่ยวขึ้นหลายแต้มแล้วนี่ <laughs> นี่ครับดูปลาแก นี่ครับ มีไซส์ใหญ่ด้วยครับ นั่งอยู่ข้างๆกัน ไปเดี๋ยวผมจะเตรียมชุด ใหญ่ลงนะครับ บอมลงไปเยอะ เดี๋ยวจะเอาสิบฟุตลงละ โอ้นี่ครับ ใสสวยมากครับ
มัง
กระมังครับ โอ้ยังรอเลย <laughs> สวยสวยสวย โอเคครับมันมัน
ครับ
โอ้เดินไปเมื่อกี้ครับหันหลังกลับมาโดนซะแล้ว ของเรายังเงียบอยู่เลยครับ <laughs> ไอเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา ลงเสร็จแล้วครับห้าคัน เราจะลงสิบไม่ไหว ลงห้าคันก่อน นี่ก็ยังเงียบอยู่ครับฝั่งนี้ ส่งชุดสองลงไปแล้ว ก็เดี๋ยวรอดูครับสายๆ
มันตายแล้วบ่
ครับปลาทูปลาทู
Okay.
ที่หน้ามันติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอยู่ โอ้มาแล้วครับตัวใหญ่ครับ โอ้เฮ้ยหลุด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 ครับหลุด โชว์เลยครับ โอ้หล่อเลยวันนี้ สองสามแต้มแล้ว สามแต้มแล้วครับไซส์นี้ เมื่อกี้แต้มที่สองผมไม่ได้ถ่ายครับ นี่ครับ
มัง
นี่ครับสมชื่อครับ สามแต้มสวยๆครับ ยกขึ้นมาเลยนะ โอ้นี่ครับ ใช้ได้ครับสองกระชังจะเต็มแล้วครับนี่ <laughs> อ้วนครับ อันนี้เป็นปลาหมออะไรนะหมอช้างเหยียบ
หมอ ครับเรื่องหมอทั้งเดียว
โอ้ เยอะมากครับนี่ หมายลับหมายลับครับ ไม่เปิดเผยครับหมายนี้เดี๋ยวหมายแตก <laughs> โอเคครับไปเราไปเปลี่ยนเหยื่อต่อ นั่งลุ้นกับน้าเขาไป <laughs> ของเราก็สองแต้มเหมือนกันครับเมื่อกี้นี่ <laughs> ปลาทูครับปลาทู มาทีละสองเปลี่ยนเหยื่อครับ
ต้องเรียนดู เนี่ย
ครับชุดสอง ลงเหยื่อเรียบร้อย รอลุ้นครับ
บ่ายไม่ค่อยเอา เพราะมันเป็นเย็นเย็น แล้วก็เย็น
มันหมานครับมันหมาน
ไปวันก่อนสามตัวได้ลาบเลย มันตัวใหญ่มาก
พอได้ครับ
ซึ่งตัวกระบอกใหญ่เป็นเนี่ย
ว่าฝูงมัน ดำมืด
นานๆมาทีนะ
แพเลย
ยอด
ดูล่าสุดเอ็กซูก้ายังไปต่อยเคเลย
เหรอ
ย้ายไอ้เคไปบ่อ ไปล่อต่อยเคเล่นกัน อันนี้ก็เริ่มเดี๋ยวพอเริ่มเปิดเดี๋ยวก็เริ่มออกกันเงี้ย
นี่ครับจ้องทุนกัน มีอยู่สามคันได้เยอะกว่าผมสิบคันนี่ครับ <laughs>
น้องอะไรพวกมาตก
ครับ นู่นครับคำใสชาแนลกำลัง เปลี่ยนเหยื่อชุดที่สามลงแล้ว หนึ่งแต้มแล้วครับเมื่อกี้ นี่ ระหว่างรอปลาครับ เอาทุกชนิดครับที่ว่าเป็นเบ็ด นี่ก็กำลังจะทำเบ็ดปักกันนะครับ ฝนเริ่มมาแล้วเตรียมเหลาคันเบ็ดแล้วครับ
หกสิบล้าน เตรียมไว้
หกสิบหลัง วันละหกสิบหกสิบสักร้อยยี่สิบหลัง ก็เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาให้ชมครับอีกสักเดี๋ยวรอฝนมาก่อนไม่รู้จะได้ปักหรือเปล่า <laughs> ถ้าถ้าไม่มีฝนนี่ก็อาจจะไม่ได้ปักนะครับนี่ <laughs> แดดแรงครับ เข้าสู่ช่วง ห้าโมงเช้าแล้วครับนี่ แดดจัดมากวันนี้ เงียบอยู่ครับ ก็ไม้ก็เป็นบ่อทรายครับนี่ บ่อทรายเก่าครับ ก็น้ำลงเยอะครับ ที่ได้ยินเสียงอยู่นั่นเป็นเครื่องสูบน้ำครับสูบน้ำเข้าบ่อปลาครับ น้ำเหลือน้อยมากปีนี้ มาแล้วครับบ่ายๆมืดฝนมาแล้ว จะโดนหรือเปล่าวันนี้ มาไม่เข้าเลยครับตั้งแต่เช้ายันบ่ายแล้วเนี่ย ได้ตะเพียนหางแดงมาตัว สงสัยทริปหน้าเดี๋ยว พาไปจัดที่บ่อแล้วครับนี่ สภาพอากาศมันเปลี่ยนเลยครับนะนะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก น้ำก็เหลือน้อยครับ เงียบทั้งบ่อเลยครับวันนี้ ก็มีน้าข้างๆครับพอได้บ้างครับ นั่งสปิวอยู่เนี่ย ได้กำลัง ใช้สวยไปสามสี่ตัวครับแล้วก็ปลาหมอช้างเหยียบ ไปเดี๋ยวดูอีกสักนิดนึง เผื่อปลาจะเข้า ไม่งั้นก็จะได้เก็บของกลับ อากาศก็ร้อนครับวันนี้ โน่นครับ คำไซชาแนลครับ อยู่ในร่มใหญ่ เราคันเบ็ดตั้งแต่เช้าไม่เสร็จเลยครับ ครับสภาพไม้ครับเป็นชายหาดครับ โอเคครับ ดูจาก สภาพอากาศแล้วท่าจะไม่ดีแล้วครับนี่ เดี๋ยวเก็บเบ็ดกันครับไม่ไหวแล้วครับอย่างนี้ เดี๋ยวขึ้นยาก ดูครับอากาศ เดี๋ยวเก็บเบ็ดแล้วครับ ก็ สองสามแต้มครับวันนี้ ไซส์ไม่ใหญ่มากครับ เก็บเบ็ดเก็บเบ็ดไม่ไหวแล้ว โอเคครับ หมายแตกแล้วครับนะนะ นี่ครับจุดที่เราอยู่ มาแล้วครับ เก็บเบ็ดแทบไม่ทัน ไป นี่ครับปลา <laughs> เปียหนังแดงสองสามตัวครับ หมายแตกกันครับว่าจะรอลุ้นช่วงเย็นๆสักหน่อย นี่ก็บ่ายโมงกว่าครับ นี่ครับไปเจอกันคลิปหน้าครับนะสำหรับคลิปนี้ผมกับคำใส Channel นะครับนี่ ก็ต้องขอจบทริปกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ